บางทีเรามีทุกข์แต่เราก็ เก็บไว้ในในใจ ซึ่งครอบครัว จะให้เราไปนั่งร้องห่มร้องไห้ให้ลูกให้ครอบครัวให้พี่สาวเห็นคือมันก็คงไปไม่ได้ และอีกอย่างก็คือแพรไม่อยากให้คนที่เรารักต้องมานั่งทุกข์ใจเพราะว่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วที่เราไม่สามารถไปแก้ไขได้
ทิชชู่มาแล้ว
แต่ณวันนี้แพรพูดได้เต็มปากว่าแพรขอบคุณซันนะที่ เข้ามา รับฟัง รับฟังทุกอย่าง ที่แพรอยากพูดบางทีอยากเล่า อยากระบาย วันนี้ก็มีเขาที่รับฟัง ถึงแม้ คือสถานะเราตอนนี้ก็คือเราเป็น พี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่ณตอนนี้คือเราทำงานด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy เรามีความสุข จากใจเลยคือขอบคุณที่ รับฟังปัญหาทุกๆอย่างที่เข้ามา และก็คอยให้กำลังใจ วันนี้บอกเลยว่าไปซื้อของให้น้องๆแต่ว่าในใจเราคิดอะไรหลายอย่างแต่พอเห็นเขาไลฟ์สด แล้วเห็นพี่เบนโทรมาบอกว่าซันไลฟ์สดนะเข้ากล้องหน่อย คืออารมณ์มันรู้สึกว่าพอเราได้คุยกับเขาเรารู้สึกว่าเฮ้ย
พระเอกร้องไห้ด้วย
ทำไมเรารู้สึกอารมณ์ดีขึ้น
จริงไหมจริงไหม
เรารู้สึกว่า เฮ้ยมัน มันต่างจากเมื่อกี้
เออพระเอกร้องไห้
มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
อุ้ย
อันอัน
ไอแทนเขาทีจริง
อะไรข้างหน้าเราไม่รู้แต่ณตอนนี้เรา
จริงนะเนี่ย
ขอบคุณซันมากๆค่ะ
มุมมองของทุกคนผมว่าชีวิตมุมมองแต่ละคนไม่มีใครรู้ดีเท่าชีวิตเรา จนบางครั้งโซเชียลหรือว่าหลายๆอย่างมันเป็นโลกสองแง่ที่มันเกิดขึ้นได้องค์กรทุกคน เขาทุกทุกคนทุกก่อน เขาหัวร้อนทุกคนหัวร้อนก่อน แต่สิ่งเดียวคือบอสพูดคำเดียวได้คือคำว่าไม่เป็นไรเราอยู่ที่ของเราแบบถูกต้อง ผิดได้ถูกได้มีหมดเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมทำนี้เนจี้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นมาแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเรามาร่วมงานกันแต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า
ทำไม ฉันคอเคล็ด
ว่าเป็นกำลังใจกันและเดินไปด้วยกันโดยที่เส้นทางผมไม่รู้เลยว่าข้างหน้าระยะมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ณตอนนี้ในแต่ละวันโฟกัสว่าความสุขอะไรมันจะเกิดขึ้นมุมมองแต่ละคนเหตุการณ์แต่ละคนที่ต้องเจอมรสุมในชีวิตจะโด่งดังแค่ไหนก็ต้องเจออยู่แล้วเพราะฉะนั้นโฟกัสที่มันเดินหน้าแล้วก็รู้สึกว่าคนข้างๆเขาที่ take care เราสำคัญเราโฟกัสคนนั้นครับ
ค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะทุกท่านเลย ตั้งแต่ก่อนแพรมีแม่แล้วเราก็ มีปัญหาเราก็จะคุยกับ คุยกับแม่ตลอด แต่วันนี้คือเรา หนูไม่มีหนูไม่มีแม่แล้ว แต่หนูก็ขอบคุณทุกคนที่ที่คอยอยู่ข้างหนูแล้วก็พี่สาวแล้วก็ครอบครัวแต่พี่สาวผมเป็นคนที่ไม่พูด
สู้
แต่เขารู้ และที่สำคัญก็คือน้องในตาโตเกียวที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ทำให้หนูได้เข้มแข็งในวันนี้ ที่หนูยืนอยู่ได้ทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณองค์กรทีมงานทุกคนที่คอยให้กำลังใจ รู้นะวันนี้อาจารย์นะโพสอะไรอย่างหนึ่งที่โพสออกมา แต่พี่รู้นะว่าน่าจะสื่ออะไร น่าอยากพูดมากกว่านั้น แต่มีคำหนึ่งที่น่าบอกว่าขอบคุณผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้ผม ได้มีกินมีใช้ทุกวันนี้หนูรู้ว่าน่าจะพูดอะไร พี่รู้นะ
คิดดิของคิดดิ
ขอบคุณมาก แล้วก็อาจารย์นักดนตรีอาจารย์จอห์นวันนี้โทรหาหนู บอส ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ผมพูดได้ไหม อาจารย์จอห์นอยากพูด อยาก อยากสู้เพื่อเราแต่เราบอกว่าไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ อันนี้คือจากใจเลยถามว่าทีมงานทุกคนเขามีความคิดมีความรู้สึกเขาอยากออกมาปกป้องหนู แต่หนูบอกทุกคนว่า อย่าอย่าเลยค่ะปล่อยเถอะ ไม่เป็นไร ทุกวันนี้เราก็มีความสุขดีอยู่แล้ว สิ่งที่เราโฟกัสคือความสุขและก็คนที่เรารักและก็รักเราเท่านั้นค่ะ
หน้ากูก็เศร้าแล้วโดนเรื่องเศร้าเยอะกว่าเดิมอีก